ได้เคยพูดมาบ้างแล้ว ในพรรษาว่าการปฏิบัติธรรม เรื่องศีล คือวินัยเป็นเรื่องสำคัญ การรักษา ตัวเองให้สมบูรณ์ด้วยศีล จะเป็นเหตุให้เกิดปิติ ปิติจะทำให้เกิดความสงบ เหมือนดัง ในวิสุทธิเจ็ด ศีลวิสุทธิก่อน แล้วจึงถึงจิตตวิสุทธิ จิตจะ บริสุทธิ์ได้ต้องอาศัย ความเป็นผู้มีศีลมาก่อน ศีลหรือวินัย พระวินัยที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้นั้น ให้พึงสำคัญและตั้งความหมายไว้อย่างยิ่งว่า เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ถ้าต้นไม้ก็เปรียบเหมือนแก่น ศีลเป็นแม่บทของธรรมทั้งหลาย อันจะยังบุคคลให้ประพฤติ ดีประพฤติชอบก็ดี ถึงที่สุดทุกข์ก็ดี มีศีล เป็นแม่บทเป็นกัลยาณธรรมอุดหนุน บุคคลนั้นให้ถึงซึ่งความประสงค์ได้ โดยอำนาจของพระวินัย ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าบัญญัติไว้ ภิกษุผู้เข้ามาบวชในพระศาสนาแล้ว จะมีมารยาทดี ก็เพราะอาศัยพระวินัยของพระพุทธเจ้า จะรู้จักโคจรอโคจร ที่ควรไปที่ไม่ควรไป รู้จักอาจาระ ความมีมารยาทต่างๆในถิ่นฐานนั้นๆ ก็ด้วยพระวินัยบัญญัติของพระพุทธเจ้า ตลอดจน ความเป็นผู้ที่มีความเรียบร้อย อยู่ในหมู่คณะไม่วิปฏิสาร เพราะความประพฤติดีปฏิบัติชอบ อยู่ในอนาคาริยวินัยได้ ก็เพราะบัญญัติ เพราะพระวินัยที่พระผู้มีพระภาคเจ้าบัญญัติไว้ ธรรมและวินัยที่ตถาคตแสดงแล้วบัญญัติแล้วจะเป็นศาสดา ของท่านทั้งหลาย เมื่อตถาคตนิพพานแล้ว เพราะฉะนั้น พระธรรมวินัยเฉพาะอย่างยิ่งในพระวินัย เป็นหลักสำคัญที่สุด ภิกษุไปอยู่ในที่ใดก็ตาม จะต้องระลึกถึง เคารพในพระวินัย น้อมนำมาปฏิบัติให้ถูกต้อง ทั้งในส่วนศีล หรือพระบัญญัติและอาจาระ คือมารยาท การทำการพูด ระวังมีสติ รู้อยู่ อย่าให้มินเม หรือล่วงเกินพระวินัย ที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ พอล่วงเกินและมีผลมาก ต่อภาวะแห่งความเป็นภิกษุ เมื่อวานนี้โยมจากพัทยาเขามา เมื่อคืนนี้ก็กลับไปหาเขาเล่าให้ฟังว่า ได้ขึ้นมาบนศาลา แล้วก็ได้สนทนากับพระ หมายถึงพระที่จำพรรษาในที่นี้ องค์หนึ่ง เขาก็ไม่รู้จัก พระเล่าเขาฟังว่า หลวงพ่อนำปฏิบัติ เป็นระยะเวลานาน ในบางครั้งก็ข้ามวันข้ามคืนกลางวันไปถึงกลางคืน แล้วก็บอกว่าตนเองในเบื้องต้นก็ทนไม่ค่อยได้ แต่มาภายหลังก็ทำได้ ท่านอยู่ได้นานได้ ผมก็อยู่ได้นานได้ทำนองนี้เป็นต้นหรือท่านทำได้ผมก็ทำได้ อันนี้ระวังขอบเขตแห่งการพูดนะ คำว่าท่านทำได้ โยมเขาจะหมายว่าอะไร ถ้าเขาหมายว่าสมาธิหรือฌาน ถ้าตัวเองบอกทำได้ อยู่ในคลองอุตริมนุสธรรมไม่ใช่เบาๆนะระวังระวังพูด ถ้าเป็นไปไม่ได้อย่าไปพูดอ้างอิงแบบนั้นอุตริมนุสธรรมสิกขาบทที่สี่แห่งปาราชิก ขาดจากความเป็นภิกษุ ถ้าโยมเขาเข้าใจว่าองค์นี้ได้สมาธิได้ฌานอันตราย วินัยนะวินัยพี่ไม่มีใครแก้ไขได้ พูดอะไรต้องมีสติรู้จักตัวเอง พระวินัยเป็นบทบาทที่สำคัญ ในเบื้องต้น โดยใจความก็คือเป็นประตูแรกของนิพพานนั่นเอง ในพระวินัยปิฎก แสดงไว้ แสดงเหตุผลเป็นแบบปฏิจจสมุปบาทว่าอย่างนี้ พระวินัย เป็นเหตุให้เกิดประโยชน์คือความสำรวม ความสำรวม เป็นเหตุให้เกิดประโยชน์ คือความปราโมทย์ ได้แก่ความยินดี ความยินดี เป็นเหตุให้เกิดปีติ ได้แก่ความอิ่มใจ ปีติ เป็นเหตุให้เกิดประโยชน์คือสุข ความสบายใจ ปิติและสุขเหล่านี้เป็นองค์ของฌานทั้งนั้น สุข เป็นเหตุให้เกิดประโยชน์ คือปัสสัทธิ เพราะจิตที่คนสงบแล้วไม่มีความฟุ้งซ่าน และปัสสัทธิ คือการเข้าไปสงบในจิต เป็นเหตุให้เกิดประโยชน์คือสมาธิ สมาธิ เป็นเหตุให้เกิดประโยชน์คือยถาภูตญาณทัศนะ ได้แก่การรู้ตามความเป็นจริงคือตัวปัญญาเกิดนั่นเอง ยถาภูตญาณทัศนะ รู้ความจริงเป็นเหตุให้เกิดนิพพิทาความหน่าย นิพพิทาความหน่าย เป็นเหตุให้เกิดวิราคะความสำรอกกิเลส ความสำรอกกิเลสคือวิราคะ เป็นเหตุให้เกิดวิมุตติญาณทัศนะ รู้เห็นตามความเป็นจริงที่หลุดพ้น วิมุตติญาณทัศนะ เป็นเหตุ เป็นประโยชน์ให้เกิดคืออนุปาทา อนุปาทาปรินิพพาน ความดับกิเลสอย่างสิ้น ให้หมดสิ้นไปโดยไม่เหลือ แสดงเห็นว่าพระวินัยเป็นข้อแรก วิมุตติญาณทัศนะเป็นข้อที่สุดต่อเนื่องเป็นลูกโซ่พัวพันกันมา พระวินัยจึงเป็น ข้อปฏิบัติเบื้องต้นที่มีความสำคัญ บุคคลผู้เข้ามามาสู่ประตูแรก ที่จะเข้ามาบวชในพระศาสนาก็ต้องเน้นหนักในทางพระวินัย พระวินัยเมื่อประพฤติปฏิบัติได้ดีแล้ว ส่งผลต่อต่อต่อกันมา ดังได้กล่าว เพราะฉะนั้นใจความสั้นๆที่พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าธรรมและวินัย ที่ตถาคตบัญญัติแล้วแสดงแล้วจะเป็นศาสดาของท่านเมื่อตถาคตล่วงลับไป ธรรมะ ที่แสดง ตั้งแต่วินัยจนถึงวิมุตติญาณทัศนะ อนุปาทายะปรินิพพาน มีข้อปฏิบัติ ที่สำคัญอยู่ตอนหนึ่ง แต่ความจริงมีหลายตอนแต่มีความสำคัญตอนหนึ่ง จิตที่จะเกิด ปิติ เกิดความปราโมทย์ เพราะเกิดจากความสำรวม คือมีวินัยรักษาศีลดีแล้ว นี่หมายความว่า ความปราโมทย์หรือปิตินี้ เกิดจากคุณของศีล ที่ได้สำรวมดีแล้ว คำว่าสำรวมในที่นี้ สำรวมกายสำรวมวาจา ให้อยู่ในองค์ของศีล สำรวมจิต คือให้จิตพ้นจากนิวรณ์ จิตที่พ้นจากนิวรณ์ <coughs> จิตที่จะพ้นจากนิวรณ์ ต้องอาศัย การพิจารณาธรรมะ <coughs> เป็นเครื่องละเครื่องประหาร นิวรณ์แต่ละข้อละข้อดังที่แสดงมาเฉพาะอย่างยิ่ง ในข้อกามฉันท์ ในข้อกามฉันท์นี้ที่ท่านวางไว้เป็นข้อแรกก็เพราะว่า ปุถุชนทั่วๆไป ไม่ว่าชายไม่ว่าหญิง ย่อมมีอารมณ์ ในข้อนี้โดยไม่ต้องสั่งสอน โดยไม่ต้องมีใครบอก เกิดขึ้นเองรู้สึกขึ้นเอง และก็เช่นเดียวกัน ถ้าไม่สั่งไม่สอน จะไม่มีใครละได้ ไม่มีใครละได้เอง ต้องสั่งต้องสอน และการสั่งการสอนนั้นที่จะละได้ ต้องเต็มใจนำไปปฏิบัติ คำว่าละได้มีสองระดับ ระดับละละละได้ชั่วคราวคือด้วยการข่มของสมาธิ ละได้โดยสิ้นเชิงขาดศูนย์ อาศัยสมาธิและปัญญา ทั้งสองเข้าประกอบกัน การพิจารณา ละข้อกามฉันท์ได้เป็นข้อที่สำคัญ เป็นเหตุให้อกุศลต่างๆที่ยังไม่มีไม่มีขึ้น อกุศลในเครือข่ายเดียวกันตระกูลเดียวกันมีอยู่แล้วให้หมดสูญสิ้นไประงับไปดับไป การที่จะพิจารณา ถึงการข่มหรือ ให้ กามฉันท์หมดไปได้ต้องอุบายด้วยปัญญาต่างๆเพียงแต่รู้จักกายคตาสติ รู้จักอสุภกรรมฐาน ท่องได้ว่าเกสาโลมานะขาทันตาก็ดี ท่องได้ว่า อุทุมาติกะนี่ฝักศพตายไปแล้ว อัฐิกะนี่เหลือแต่กระดูก ปุรุวกะนี่ร่างกายกำลังถูกหนอนกิน นึกอยู่เพียงเท่านี้ตามหลัก ยังไม่เพียงพอต่อการประหาร การละ นิวรณ์ข้อกามฉันท์ ต้องพยายามพิจารณาให้แยบคาย โดยนึกถึงจิต ของบุคคล กามฉันท์จะเกิดขึ้นความใคร่จะเกิดขึ้นมาจากอะไร มาจากการดำริ เห็นรูปสวย น่าใคร่น่าพอใจ พิจารณารูปอย่างไรจึงจะเป็นอสุภะ ถ้าปล่อยให้มันนึกว่าสวยว่างามอยู่อย่างนั้น กามฉันท์นั่นก็เกิดขึ้นและก็รุนแรงขึ้น ต้องพิจารณาดูความที่ชอบใจว่าสวยว่างาม ว่าตรงไหนงามตรงไหนสวย เหมือนอย่างพระผู้มีพระภาคเจ้า ถามนางโกกีลาที่นามโกกีลาหลงรักพระอานนท์ ถามว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าถามนางว่า ชอบพระอานนท์ตรงไหน นางก็บอกว่าชอบที่จมูก พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าจมูกก็มีขี้มูก ขี้มูกไหลออกมา นางก็เปลี่ยนหมายว่าชอบตาของพระอานนท์ พระพุทธเจ้าก็ทรงแสดงตอบว่าที่ตาพระอานนท์ก็มีขี้ตา ออกมา ชอบที่หูก็มีขี้หู ชอบที่ปากที่ฟันก็มีขี้ฟัน ชอบที่ตรงไหนก็เป็นอสุภะทั้งนั้น และ ร่างกายเหล่านี้ จะเปล่งบานอยู่เพียงระยะหนึ่ง แล้วก็เหี่ยวโรยไป เหมือนดอกไม้ ตูมแล้วแย้มแล้วบาน กำลังงามแต่ความงามนั้น เป็นไปชั่วเพียงขณะหนึ่งเท่านั้นเอง แล้วในที่สุดก็เหี่ยวโรยร่วงหล่น ความงามนั้นก็สูญไป หมดไป ความงามเกิดขึ้นมาเดี๋ยวเดียว แต่ความเหี่ยวโรยเหี่ยวย่นแตกสลาย เกิดขึ้นแล้วเป็นอยู่อย่างนั้นนะตลอดไป ไม่ย้อนกลับมาเป็นของงามอีก ไม่เหมือนพระอาทิตย์พระจันทร์ มืดแล้วก็ยังมีสว่าง เพ็ญแล้วดับดับแล้วก็มาเพ็ญอีกของพระจันทร์ แต่ความงามต่างๆนี้ พอหลุดพ้นจากวัยแห่งงามแล้วก็สูญสลายไปหมดสิ้นไป ถอดออกมาเห็นเป็นขั้นตอน เนื้อหนังเหี่ยวย่น โรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้น เป็นกากเป็นเกลื่อนเป็นผุพอง น้ำเลือดน้ำเหลืองไหล ตายไปร่างกายเนื้อหนังนี้ก็เน่า สลายผุพังไปเหลือแต่กระดูกกระดูกนี้ก็ผุพังออกไปอีก จนสลายไปหมดสิ้นไม่มีอะไรเหลือ สภาพความเป็นจริงเป็นอยู่อย่างนี้ นี่เรียกว่าอยู่ในเกณฑ์ของทั้งกายคตาสติ และอสุภกรรมฐาน ถ้ายังไม่หายรัก หายใคร่ พึงพิจารณาดูว่า จิต อะไรไปรักไปใคร่ จิตเป็นตัวเหตุ ไปผูกพัน พึงพิจารณาดูที่จิตว่า จิตที่ไปรักรูปว่าสวยว่างามนั้นนึกถึงรูปแล้วมีความสุขใจ ความสุขนั้นยั่งยืนไหม ถาวรหรือไม่ ความสุขที่นึกถึงรูปที่สวยงามแล้ว มีแต่ความสุขอย่างเดียวหรือ หรือมีความทุกข์พ่วงมาด้วย หรือมีความทุกข์แอบแฝงอยู่ด้วย หรือพิจารณาถึงความสุขที่ได้สมสู่อยู่ร่วมกันไม่ว่าชายไม่ว่าหญิง ความสุขที่เกิดจากการสมสู่นั้น เป็นสุขแท้หรือ เป็นสุขอย่างเดียวหรือ มีทุกข์แอบอยู่เบื้องหลังหรือเปล่า พิจารณาดูให้ดี ถ้าพิจารณาพบว่า สุขอย่างนั้น มีทุกข์ตามมา มีทุกข์แอบแฝงอยู่ ทุกข์พร้อมที่จะให้ผล ปรากฏอยู่เสมอ และเมื่อทุกข์เกิดขึ้นแล้ว จะพยายามขยายทุกข์นั้นให้กว้างขึ้น มากขึ้น จนกลบ ปิดบัง ความรักความใคร่ความสุข ที่เคยสมสู่นั้นหมดไป เช่นมีความติดใจชอบใจสรีระร่างกายที่กำลังอยู่ในวัยชั่วขณะหนึ่ง และวัยนั้นก็จะเปลี่ยนแปลงไป และยิ่งไปฝ่านั้นโรคภัยไข้เจ็บยังเบียดเบียนลงอีก ร่างกายจึงเต็มไปด้วยอสุภะ น้ำเลือดน้ำเหลืองด้วยประการต่างๆ ก็จะเกิดความขยะแขยง ในจิตใจ เมื่อไปเทียบดูกับในสมัยนั้น ก็จะเห็นว่า สิ่งที่เป็นทุกข์ หรือสิ่งที่ไม่ชอบใจนั้น มีอยู่มากมายเหลือเกิน ส่วนที่ชอบใจนั้นมีอยู่เพียงระยะหนึ่งแล้วก็หายไป เพราะเหตุนี้พระผู้มีพระภาคเจ้า ที่ได้ทรงแสดงแก่ กามนิตวาสิฏฐีว่า ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ มีรักสิบก็ทุกข์สิบ มีรักร้อยก็ทุกข์ร้อย มีรักพันก็ทุกข์พัน มีรักเท่าไหร่ก็ทุกข์ก็มากขึ้นเพียงนั้น รักมากทุกข์มาก สิ่งที่ไม่ทุกข์อันนั้นตามมาก็คือต้องไม่รัก ไม่ใคร่ การพิจารณา จึงต้อง ให้รู้ภาวะจิตของตนเอง ความนึกถึงบุคคลที่น่าใคร่น่าชอบใจและเพลิดเพลินยินดีว่ามีสุข นั่นเป็นสุขหลอกๆสุขจอมปลอม ที่แล้วที่แท้แล้วมีทุกข์ แอบแฝงอยู่เสมอ และอื่นๆของความสุขซึ่งเกิดจากกามารมณ์ ไม่ว่าจะเป็นสุขชนิดใด สุขที่ได้เห็นกัน สุขที่ได้จับเนื้อต้องเตือตัวกัน สุขที่เกิดจากการสมสู่กัน สุขที่เกิดจากการอยู่ร่วมกัน ต่างๆนานานั้น ไม่มีสุขช่วงไหนเลยที่จะไม่มีทุกข์ตาม มีทุกข์ตามมาทั้งสิ้น เหมือนเงาของบุคคล พระอาทิตย์ขึ้นเมื่อไร เงาก็ปรากฏขึ้นเมื่อนั้น ค่ำคืนพระจันทร์ขึ้นเมื่อไร เงาก็ปรากฏขึ้นฉะนั้น ความชอบใจเกิดขึ้นเมื่อไร ความทุกข์ก็ตามมาเมื่อนั้น ความยินดีในกามารมณ์ เกิดขึ้นเมื่อใด ความทุกข์ในกามารมณ์ก็เกิดขึ้นมากขึ้นเพียงนั้น เพราะฉะนั้นจงดูจิต จงดูตัวจิตเพราะพระพุทธเจ้าแสดงไว้แล้วที่เคยแสดงถึงวันก่อน ที่ว่า พระจุลปันถก เอามือลูบผ้าจนผ้าเศร้าหมอง ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงว่า สิ่งที่เศร้าหมองอย่างจริงจังของจิตคือราคะโทสะโมหะ จิตที่ไปพัวพันต่อราคะ ราคะมาเป็นเครื่องเศร้าหมองของใจ เพราะฉะนั้น ของจิตหรือของใจจิตพึงดูราคะให้เห็นโทษ ว่ามีทุกข์ จิตพึงพิจารณาถึงราคะให้เห็นว่าเป็นของที่ไม่แน่นอน จิตพึงพิจารณาถึงราคะ ว่าเป็นอนิจจัง ทุกขังอนัตตา เป็นแต่เพียงอารมณ์อารมณ์ลมลมแรงแรง ชั่วครั้งชั่วคราว บางครั้งบางคราวเท่านั้นเอง หาสุขที่แท้ยั่งยืนไม่ สุขที่บริสุทธิ์ สุขที่เที่ยงแท้แน่นอนยังมี ไม่ใช่สุขเพราะเกิดจากราคะ ไม่ใช่สุขเพราะเกิดจากสารสมสู่ ชนเป็นอันมาก ที่มองไม่เห็นนึกไม่เห็นนึกไม่ถึง เพราะจิตไม่สงบ จึงติดอยู่ในสุขจึงจิตอยู่ในสามิตสุข สุขที่อิงอามิตมีรูปเป็นต้น เพราะฉะนั้นพึงใช้ปัญญาพิจารณาดูให้ดี จิตเข้าไปรัก พึงพิจารณาดูจิตให้พ้นจากความรักนั้น จิตที่มีความใคร่ ให้เห็นความทุกข์ที่เกิดจากความใคร่นั้น เมื่อพิจารณาให้มากๆนั่นแหละเป็นทางเกิดนิพพิทา ความหน่าย หรือยังไม่ถึงนิพพิทาเขาจะเกิดความสงบเพราะนิวรณ์กามฉันท์หมดไป ถ้าตราบใดจิตยังพัวพันอยู่กามฉันท์ สมาธิก็ไม่เกิด ยถาภูตญาณทัศนะก็ไม่เกิด นิพพิทาก็ไม่เกิด จิตก็มืดจิตก็มัวหมอง คลุกเคล้าผสมไปด้วย กามฉันท์ อยู่ในความเศร้าหมอง ไม่ผ่องแผ้ว สงบไม่ได้ เพราะฉะนั้น พิจารณาตามรูปดังกล่าวมาแล้ว ถ้ามองถ้าพิจารณา ตามหลัก ข้อศึกษาเกสาโลมานะขาทันตาตะโจ ว่าเป็นของไม่สวยไม่งาม ยังไม่พ้นจากนิวรณ์ พิจารณาร่างกายว่าสกปรกโสโครกมีกระดูกเป็นต้นยังไม่พ้นจากนิวรณ์ ต้องพิจารณาดูที่จิต ว่าราคะเกิดขึ้นที่จิต ราคะมีสุขอย่างไหนแค่ไหน แล้วมองให้เห็นทุกข์ที่เกิดจากราคะให้เห็นตามมาให้ทัน โทสะเกิดขึ้นที่จิต มองพิจารณาให้เห็น โทษของโทสะที่จิต กิเลสเกิดขึ้นที่จิต พิจารณาที่จิต เหล่านี้เป็นต้น ซึ่งต้องใช้ความประณีตทางจิต ก็จะเห็นได้ เห็นได้ก็จะเกิดการระงับได้ ก็จะเกิดผลดังกล่าวมาเพราะฉะนั้นการปฏิบัติใน ธรรมะของพระผู้มีพระภาคเจ้าเนื่องมาจากพระวินัย ตอนนี้ไปพึงตั้งใจ อบรมจิตของตน ด้วยอุบายต่างๆดังได้กล่าวมาแล้วให้เกิดความสงบ พิจารณาให้เห็นจิต อย่าให้จิตมีราคะ จิตมีราคะต้องรู้ รู้แล้วขจัดเสีย ดังในปฏิ สติปัฏฐานสูตรดังนั้นต่อนนี้ไปจงตั้งใจปฏิบัติดังกล่าวมา เพื่อชำระจิตของตนให้ผ่องแผ้วเกิดความสงบตามคำสอนของพระศาสดาต่อไป